ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AAnTheVietnam
สวัสดีค่ะ Xin chào จาก อี พี ที่แล้วนะคะที่เราได้พูดถึงเรื่องของตัวเลขนะคะ ซึ่ง อี พี ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องตัวเลขแค่หนึ่งไปจนถึงเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะสำหรับ อี พี นี้เราจะพูดถึงตัวเลขตั้งแต่เก้าสิบเก้าไปจนถึงเลขหนึ่งล้านค่ะ ในภาษาไทยเราจะมีหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน และหลักล้านใช่ไหมคะ แต่ในภาษาเวียดนาม หลักพันเหมือนกันกับในภาษาไทยนะคะแต่พอไปถึงหลักหมื่นในภาษาเวียดนามใช้คำว่า สิบพัน สิบพัน นะคะ ส่วนหลักแสนใช้คำว่า หนึ่งร้อยพัน และหลักล้านก็เหมือนกันกับในภาษาไทยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหลักร้อย หลักพัน หลักสิบพัน และหลักหนึ่งร้อยพันของเวียดนามเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยก็คือเลขร้อยก็คือ trăm trăm ที อาร์ นะคะ ในสำเนียงฮานอยจะออกเป็นเสียง trăm trăm ต่อไปค่ะ หลักพันค่ะ nghìn nghìn หรือถ้าใครที่ไปซื้อของแล้วได้ยินคำว่า งาน งาน ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ มีความหมายเหมือนกันค่ะ nghìn งาน เราจะเริ่มใช้ด้วยการใช้จุดนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นเพื่อให้บ่งบอกถึงว่าตัวนี้เป็นหลักพันแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พัน พันก็คือ nghìn ใช่ไหมคะ หนึ่งพัน một nghìn สองพัน hai nghìn สามพัน ba nghìn สี่พัน bốn nghìn ห้าพัน năm nghìn หกพัน ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อจากนั้นพอไปถึงเลขหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือ สิบพัน สิบ ในภาษาเวียดนามคืออะไรนะคะ จาก อี พี ที่แล้ว สิบ คือ mười mười ใช่ไหมคะ และก็ตามด้วยคำว่า nghìn ที่แปลว่าพัน สิบพันก็คือ mười nghìn mười nghìn ถ้าเราดูจากตัวเลขเราจะเห็นว่าคำว่า สิบ นะคะ แล้วก็จุด แล้วก็มีตัวเลขสามตัวใช่ไหมคะ เมื่อเราเห็นจุดเมื่อไหร่ให้เราคิดว่าตัวจุดตัวนั้นเป็นคำว่า nghìn นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะใส่ตัวเลขลงไปได้เลยค่ะ สองหมื่น hai mươi nghìn สามหมื่น ba mươi nghìn สามหมื่นก็คือ สามสิบพันใช่ไหมคะ ต่อไป ห้าหมื่นล่ะคะ năm mươi nghìn เอ แล้ว เก้าหมื่นล่ะคะ Chín mươi nghìn แล้ว เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราจะพูดว่าอย่างไรคะ Chín mươi chín nghìn chín trăm chín mươi chín เป็นยังไงคะ ภายในแค่สี่นาที พวกเราสามารถที่จะนับเลขไปจนถึงหลักหมื่นไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ หลักแสนค่ะ Một trăm nghìn Một trăm nghìn Một trăm nghìn ก็คือหนึ่งแสนนะคะ ต่อไปสองแสนค่ะ Hai trăm nghìn อย่าลืมนะคะคำว่า trăm ก็คือคำว่าร้อยใช่ไหมคะ เลขร้อยนะคะหนึ่งร้อยพันสองร้อยพันก็คือหลักแสนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะสามแสนค่ะ Ba trăm nghìn Bốn trăm nghìn Năm trăm nghìn Sáu trăm nghìn เอาละค่ะ เราจะมาถึงตัวเลขหลักเก้าแสนนะคะเก้าแสนในภาษาเวียดนามคือ Chín trăm nghìn แป๊บเดียวนะคะ เรามาถึงเลขหลักแสนแล้วนะคะ Chín trăm nghìn เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเราจะพูดว่าอย่างไร Chín trăm chín mươi chín nghìn Chín trăm chín mươi chín เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆลองออกเสียงเร็วๆสิคะ Chín trăm chín mươi chín nghìn chín trăm chín mươi chín มีแต่ชุงชิงชุงชิงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เลขอีกหลักเดียวนะคะ ที่เราจะได้เรียนวันนี้ก็คือเลขหลักล้านค่ะ คำว่าล้านในภาษาเวียดนามก็คือคำว่า triệu triệu เตเรอนะคะ เตเรอแต่ออกเป็นเสียง triệu ในสำเนียงฮานอยเราจะออกเป็นเสียง triệu นะคะ Triệu triệu หนึ่งล้านค่ะ Một triệu สองล้านค่ะ Hai triệu สามล้านค่ะ Ba triệu สี่ล้านค่ะ Bốn triệu ห้าล้านค่ะ Năm triệu หกล้านค่ะ Sáu triệu เก้าล้านล่ะคะ Chín triệu Chín triệu เอ๊ะ แล้วสิบล้านล่ะคะ Mười triệu Mười triệu ก็คือสิบล้านนะคะ ตัวอย่างเช่น ปีนี้ฉันได้โบนัสมาตั้งสิบล้านเลย เงินเดือนของฉันขึ้นแล้วได้สิบล้าน Mười triệu Mười triệu สิบล้านก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของจำนวนหรือว่าตัวอย่างสินค้านะคะ และจำนวนเงินในสินค้าแต่ละประเภทของเวียดนามจะอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ สกุลเงินของไทยเราคือบาทใช่ไหมคะ แต่ในเวียดนามใช้คำว่าดง หรือที่คนไทยเราเรียกว่าเงินดองนั่นเองค่ะ หนึ่งบาทจะประมาณ หกร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ดงนะคะ เราจะเรียกว่าเวียดนามดงหรือดงเฉยๆก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ยางลบอันนี้มีราคาอยู่ที่ แปดพัน ดง เอ แล้วอย่างนี้เราจะพูดว่าอย่างไร แปดพัน คืออะไรนะคะ tám nghìn đồng เก่งมากค่ะ tám nghìn đồng ต่อไป และนี่ก็คือแบงหมี่ แบงหมี่หรือที่เราเรียกกันว่าขนมปังยวนนะคะ ในเวียดนามราคาของแบงหมี่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าพัน ก็คือ สองหมื่นห้าพัน ดงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สองหมื่นห้าพัน ดง เราจะพูดว่าอย่างไร Hai mươi lăm nghìn đồng Hai mươi lăm nghìn đồng ต่อไปนะคะ เรามาดูราคาของกระเป๋าใบนี้ค่ะ กระเป๋าใบนี้ราคา สองแสนหกหมื่น เอาละค่ะ สองแสนหกหมื่น เราจะพูดว่าอย่างไร Hai trăm sáu mươi nghìn đồng Hai trăm sáu mươi nghìn đồng ต่อไปค่ะ อานเพิ่งซื้อเก้าอี้ตัวนี้มาใหม่ ราคาของเก้าอี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน เราจะพูดว่าอย่างไร ตามมาเลยค่ะ เราก็แค่เติมคำว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้าพัน ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ในภาษาเวียดนามคือ Một trăm sáu mươi lăm แล้วก็เติมคำว่าพันลงไปใช่ไหมคะ ก็คือคำว่า nghìn ก็จะเป็น Một trăm sáu mươi lăm nghìn ต่อไปนะคะ อันมีคำถามนะคะ ว่าสิ่งของเหล่านี้มีราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆสามารถบอกได้ไหมคะ อย่างแรกเลยค่ะ ดินสอค่ะ ดินสอในภาษาเวียดนาม คือคำว่า bút bút ราคาเท่าไหร่คะเพื่อนๆ สี่พัน สี่พัน ในภาษาเวียดนามคืออะไรนะ เฝอ เฝอราคา หกหมื่นห้าพัน ดง หกหมื่นห้าพัน ก็คือ หกสิบห้าพัน ใช่ไหมคะ หกสิบห้าพัน คืออะไรเอ่ย ต่อไปข้อที่สามค่ะ อานเพิ่งไปซื้อเสื้อมานะคะ เสื้อตัวนี้ราคา สองแสนสี่หมื่นแปดพัน ดง สองแสนสี่หมื่นแปดพัน ก็คือ สองร้อยสี่สิบแปดพัน ใช่ไหมคะ สองร้อยสี่สิบแปด คืออะไรคะ ลองหาคำตอบดูนะคะ ต่อไปค่ะ กีตาร์ค่ะ กีตาร์ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสน ดง โอ้ ราคากีตาร์หนักหน่วงมากนะคะ ราคากีตาร์เป็นหลักล้านเลยนะคะ สองล้านเจ็ดแสนดง หรืออยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ และอานก็จะเฉลยตัวเลขไว้ท้ายคลิปนะคะ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของจำนวนของสินค้าและสิ่งของของเวียดนามแล้วนั้น อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของการถามสิ่งของ การถามราคา การถามจำนวนว่าเราจะพูดว่าอย่างไร แต่สำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะ และอานมีแบบฝึกหัดตรงใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แล้วไปเช็คกันดูว่าหลังจากที่เราเรียนตัวเลขไปแล้วนั้น เพื่อนๆสามารถทำกันได้หรือเปล่า บ๊ายบายค่ะ Xin chào, hẹn gặp lại.